สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะ จะพาทุกคนมาดื่มน้ำมะนาวตอนเช้าๆนะคะ ดื่มน้ำมะนาวตอนเช้าๆเพื่อสุขภาพกันค่ะ เรามาดื่มน้ำมะนาวตอนเช้าๆเพื่อสุขภาพไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะ เทน้ำลงในแก้วก่อนเลยค่ะ ใส่ในปริมาณที่พอดีนะคะ อันดับต่อไปนะคะ ฝานมะนาวเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่ชอบเปรี้ยวน้อยๆนะคะ ก็ใส่แค่1ชิ้นค่ะ แต่ถ้าใครที่ชอบเปรี้ยวมากๆนะคะ ก็ใส่สัก2-3ชิ้นค่ะ ใส่3ชิ้นนะคะ สำหรับแก้วนี้นะคะ ขอใส่สัก3ชิ้นค่ะ เราฝานมะนาวเป็นชิ้นแบบนี้แล้วนะคะ ก็บีบมะนาวลงไปได้เลยค่ะ เรามาบีบน้ำมะนาวลงไปในแก้วไปพร้อมๆกันเลยนะคะ บีบลงไปเลยค่ะ น้ำมะนาวเยอะและก็ฉ่ำมากๆเลยนะคะ บีบชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ บีบชิ้นต่อไปกันเลยนะคะ บีบหมดทั้ง3ชิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ บีบน้ำมะนาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ดื่มได้เลยค่ะ เชียส อีกนิดนึงก็จะหมดแล้วนะคะ ดื่มน้ำมะนาวหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดื่มน้ำมะนาวแล้ว อร่อยชื่นใจมากๆเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย